รู้ไหมว่าลวดเสียบกระดาษจริงๆแล้วสามารถเอาไปทำอะไรได้มากกว่าแค่ใช้หนีบกระดาษนะ มาดูกันดีกว่าว่าคลิปนี้เราจะเอาไปทำอะไรเด็ดๆกันบ้าง อย่างแรกเราจะทำเป็นที่จัดระเบียบสายชาร์จต่างๆ แค่ดึงลวดเสียบกระดาษกางออกจากกันแบบนี้ ดึงจนกางเป็นแนวตรงๆได้เลย จากนั้นก็เอาสกอตเทปมาติดตรงจุดที่ต้องการเก็บสายชาร์จหรือสายไฟต่างๆ เช่นพวกตามขอบโต๊ะหรือมุมกำแพง เวลาเก็บก็เอาสายเสียบเข้าไปข้างในขดลวดได้เลย ทริคเด็ดน่าทำตามอย่างที่2ก็คือแปลงเป็นที่รัดเก็บสายชาร์จ แค่เอาหนังยางใส่เข้าไปข้างในขดลวดเสียบกระดาษ แล้วเอาไปพันรอบสายที่ต้องการม้วนเก็บ โดยเอาปลายหนังยางอีกฝั่งมาคล้องไว้กับขดลวดแบบนี้ สำหรับใครที่อยากเพิ่มความน่ารักหรือความพิเศษให้กับสมุดโน้ต ก็ลองหักขดลวดเสียบกระดาษให้เป็นทรงหัวใจ โดยใช้เล็บดันตรงกลาง แล้วหักขึ้นมาให้เป็นรูปหัวใจ ถ้ามีปลายแหลมยื่นออกมาก็ให้ดันไปเก็บไว้ด้านหลังได้เลย พอเอาไปติดไว้ก็จะน่ารักแบบนี้เลย อีกวิธีคือการทำเป็นสัญลักษณ์แถบธงสีต่างๆ ไว้ติดโน้ตหน้าสำคัญสำคัญ ซึ่งทำง่ายนิดเดียว แค่ตัดสกอตเทปสีต่างๆ มาติดไว้ตรงขดลวดด้านใน แล้วตัดตรงกลางให้เป็นมุมแหลมแบบนี้ เวลาเอาไปติดกับสมุดโน้ต ก็จะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นว่าหน้าไหนสำคัญ หรือใช้เป็นตัวแบ่งหมวดเรื่องที่จดก็ได้ สุดท้ายคือการทำเป็นตัวล็อกซิปกระเป๋าเป้ ถ้าซิปกระเป๋าชอบรูดออกจากกัน หรือต้องสะพายเป้ในที่ที่คนเยอะมากๆ ก็สามารถเอาลวดเสียบกระดาษมาเกี่ยวล็อกระหว่างซิป2ตัว กันใครแอบมารูดซิปกระเป๋าได้ เป็นการช่วยป้องกันสิ่งมีค่าในกระเป๋าได้ระดับหนึ่งเลย เป็นยังไงบ้าง แต่ละวิธีที่เราหามาฝาก ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ใครมีไอเดียดีๆแบบอื่นอีกก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันได้เลยนะ